สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อ Atcharaporn Wongkoksoong นะคะ เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ สาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ วันนี้นะคะ พี่ๆฝ่ายการศึกษานะคะ จะพาน้องๆนักเรียนนะคะ มาเข้าเรียนรู้ในส่วนจัดแสดง เลียงผานั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับเลียงผานะคะ ว่าจะมีชีวิตอย่างไรแล้วก็มีการกินอาหารยังไงนะคะ เรามาติดตามกันเลยค่ะ เลียงผานะคะ เลียงผาเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายกันกับแพะค่ะ แต่ว่ารูปหน้าของเขาจะยาวค่ะ แล้วก็มีลำตัวสั้นและคอยาวเช่นกันค่ะ เลียงผานะคะจะอาศัยอยู่ตามภูเขาที่มีหน้าผาสูงค่ะ แล้วก็ภูเขาที่เป็นป่าทึบค่ะ เลียงผานะคะจะมีขนเป็นสีดำนะคะ แต่เมื่อเวลาที่เขาแก่ตัวขึ้นมานะคะ ก็จะมีขนสีขาวแซมขึ้นมานั่นเองค่ะ เลียงผานะคะ ตัวเมียจะมีขนาดที่เล็กกว่าตัวผู้ค่ะ จะมีเขาทั้งตัวผู้และตัวเมียนะคะ และเขาของเขานะคะ จะยาวตลอดต่อเนื่องทุกปีค่ะ และอาจยาวสูงสุดถึง สามสิบสอง เซนติเมตรค่ะ ค่ะ อาหารของเลียงผานะคะ เลียงผานะคะก็จะทานหญ้า ใบไม้ เปลือกไม้ แล้วก็ผลไม้ป่าบางชนิดค่ะ ต่อมานะคะ พฤติกรรมของเลียงผานะคะ เลียงผาเป็นสัตว์ที่ชอบอยู่โดดเดี่ยวนะคะ หรือว่าในช่วงที่มีฤดูผสมพันธุ์ แล้วก็ช่วงช่วงที่เลี้ยงลูกอ่อนนะคะ เลียงผานะคะ ก็จะอาจจะพบเลียงผานะคะ อาศัยอยู่เป็นฝูงค่ะ เลียงผานะคะ เป็นสัตว์ที่มีประสาทตาที่ดี แล้วก็มีการรับฟังที่ดีเป็นอย่างมากค่ะ และเลียงผานะคะ จะตกลูกครั้งละหนึ่งตัวค่ะ เลียงผานะคะ จะตั้งท้องอยู่ที่ สองร้อยสิบ วัน ไปจนถึง สองร้อยสี่สิบ วันค่ะ จะมีอายุขัยอยู่ที่ประมาณ สิบ ปี ไปจนถึง สิบสอง ปีค่ะ และพื้นที่กระจายพันธุ์ของเลียงผานะคะ จะอยู่ที่ไทย จีน เมียนมา ลาว กัมพูชา และเวียดนามค่ะ เลียงผานะคะ จัดเป็นสัตว์ป่าสงวน หนึ่งใน สิบเก้า ชนิดนะคะ ตามพระราชบัญญัติสงวน และคุ้มครองสัตว์ป่าค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะ ร่วมอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าสงวนคุ้มครองของเรานะคะ แล้วก็ไม่ทำร้ายสัตว์นะคะ และช่วยกันดูแลรักษาสัตว์ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ฝ่ายการศึกษาสวนสัตว์ขอนแก่นต้องขอตัวลาน้องไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ และในคลิปวิดีโอหน้านะคะ จะเป็นสัตว์ชนิดไหนนะคะ รอมาติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ